สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงเจลีกมาฝากกันเช่นเคยโดยในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีต่อฟอร์มการเล่นของชนาธิป สงกระสินหลังจากที่ทีมสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรเปิดบ้านไล่ตีเสมอทีมโออิตะได้อย่างหวุดหวิดในช่วงท้ายเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจากการแบ่งแต้มกันไปในเกมนี้แฟนบอลของทีมซัปโปโรเขาจะรู้สึกกับผลงานของเจชนาธิปในเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงการเล่นของชนาธิปในเกมนี้ว่าชนาเขาดูเหนื่อยล้า เช่นเดียวกับแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งตั้งคำถามครับว่าชนาเนี่ยดูไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ชนาทำเสียบอลแล้วก็โดนโต้กลับนี่เขาเหนื่อยใช่ไหม ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นครับว่า ชนานั้นเป็นผู้เล่นที่มีความยอดเยี่ยมแต่ว่าเราไม่สามารถใช้งานเขาได้จากการเล่นเป็นทีมผมหวังว่ามิชาจะปรับปรุงในเรื่องนี้ ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองว่า ชนานั้นฟอร์มแย่ในปีนี้ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่าสภาพของชนาดูแย่มากเพราะว่าเขามีแต่การเล่นที่ผิดพลาดดังนั้นเราควรปล่อยเขาให้ได้พักบ้าง แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าโดยปกติแล้วชนาธิปคือชายผู้สามารถสร้างความแตกต่าง ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงจังหวะลุ้นทำประตูของเจชนาธิปในเกมนี้ว่าเมื่อชนาธิปยิงผมจะไม่ได้กลิ่นอายของการเป็นประตู ส่วนท่านต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าสไตล์การยิงประตูของชนาธิปมันเจ๋งเลยนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงจังหวะนี้อีกว่า มันน่าเสียดายแต่คุณจงทำมันต่อไปมันจะสำเร็จได้ในสักวัน ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงการเล่นลูกตั้งเตะของชนาธิปครับว่า ผมคิดว่ามันโอเคนะถ้าชนาจะเป็นคนยิงฟรีคิกบ้าง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเกมนัดนี้ว่าในเกมนี้เราไม่สามารถเก็บบอลในแดนหน้าได้เพราะว่าชนาธิปครองบอลไม่ได้แต่ว่าเขาก็สามารถสร้างพื้นที่ให้ผู้เล่นคนอื่นและก็ช่วยส่งบอลให้มันขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลที่ได้มองว่าชนาธิปดูแย่มากผมจึงคิดว่ามันโอเคที่เราจะมีการสลับผู้เล่นเพื่อให้เขาได้พักสักครั้ง เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่าให้ชนาธิปได้เบรกสักหน่อยเถอะเขาดูเป็นเพียงผู้เล่นธรรมดาไปเลยในวันนี้มันไม่มีความเฉิดฉายเหมือนอย่างที่เคย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมอีกด้วยว่าฉันเห็นด้วยมากเขาดูเหน็ดเหนื่อย ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมาก็มองว่าผมก็คิดว่าเขามีอาการเหนื่อยล้านะแต่ก็สงสัยด้วยว่ามันขาดอะไรไปในการฝึกซ้อมหรือเปล่า ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่าชนาดูเริ่มจะเหนื่อยจากการเล่นที่ทื่อดังนั้นฉันอยากให้เราใช้โลเปสแล้วก็เอาโคมาอิมาทางซ้ายแต่จะว่าไปเนี่ยโคมาอิก็ดูจะมีสภาพที่ไม่ต่างกันนักนะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แสดงเจตจำนงละว่า ผมต้องการให้ชนาชินโดะและลูกัสได้พักในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่าผมคิดว่าเรื่องของความเหนื่อยล้ามันเป็นอาการปกติโดยทั่วไปแล้วมันน่าจะเป็นผลกระทบมาจากตำแหน่งที่เขาถูกวางให้ลงเล่น ส่วนแฟนซัปโปโรคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นว่าชนาเขาอาจจะไม่ได้เหนื่อยล้าแต่ว่าเขาเล่นโดยไร้เพื่อนที่มีเซนส์ในการรักษาระยะห่างอยู่รอบตัวเขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการ support เพราะว่าเขาไม่ใช่เมสซี่ตัวประกบที่ mark ติดเขามันแน่นเอามากๆส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าผมคิดว่าชนาดูจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเมื่อโคมาอิเป็น shadow ส่วนแฟนบอลคนต่อมาได้มองว่ามันเป็นแมตช์ที่เราควรจะต้องชนะในวันนี้แต่ว่าการป้องกันของโออิตะก็ดูมีความกระตือรือร้นอย่างมาก เราจะเละเทะถ้าเราไม่สามารถสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นมาได้ในช่วงที่สภาพทีมกำลังแย่ชนาก็ดูจะยากลำบากถ้าเขาไม่สามารถมีช่วงเวลาที่ได้หยุดพักบ้างแต่ถ้าผมพอจะเห็นอะไรดีๆบ้างก็คือดีใจที่เห็นผู้เล่นบราซิลทั้งสามคนของเรามีความต้องการชัยชนะในช่วงท้ายเกม ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มองว่าทีมของเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการเล่นของชนาเลยเขาควรที่จะต้องเล่นร่วมกับมิยาซาวะหรือว่าโคมาอิแต่กลับกลายเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายผมคิดว่าชนานั้นยืนต่ำไปหน่อยดังนั้นแม้ว่าเราจะมีความตั้งใจให้บอลมันขับเคลื่อนผ่านชนาแต่ว่ารอบๆตัวเขามันมีการเคลื่อนที่มากแล้วก็อยู่ห่างกันเกินไป และเมื่อความเหนื่อยล้ามันเข้ามาในครึ่งเวลาหลังความแม่นยำในการเล่นมันก็ drop ลงมาด้วยซึ่งนั่นมันก็จะเป็นความสูญเปล่าเพราะว่าถ้าเราจะเล่นกันแบบไร้กองหน้ามันต้องเป็นทีมที่ชนะมีส่วนร่วม ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาเสนอแนะครับว่า เราเลิกเล่นแบบไร้กองหน้าซะเถอะและเล่นเกมรุกกันด้วยสามนักเตะชาวบราซิลบวกกับชนาลูกัสและโลเปสดูจะมีลมหายใจเดียวกัน ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าการเล่นด้วยกันของโลเปสกับลูกัสมันน่าตื่นเต้นกว่าลูกัสกับโคมาอิแต่ฉันอยากจะให้ชนะได้พัก ส่วนแฟนซัปโปโรในลำดับต่อมานี่ได้มาบ่นครับว่าทำไมมันถึงไม่มีใครอยู่รอบๆเลยเมื่อชนานั้นได้บอลส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์กึ่งตั้งข้อสงสัยครับว่ามันจะไม่โอเคเหรอถ้าเราจะลองใช้แดนหน้าเป็นเจโบโลเปสลูกัสโดโดและชนาดูสักหน่อยมันจะระเบิดเถิดเทิงเลยถ้าพวกเขาสามารถเล่นร่วมกันได้ดี แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นได้มาแสดงความคิดเห็นว่ามันจะมีเกมรุกที่ดีเมื่อบอลนั้นมันผ่านโคมาอิหรือว่าชนะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกครับว่าผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความถดถอยของเจโบความเหนื่อยล้าของชนาและก็ความรู้สึกต่อการแข่งขันของโลเปสแต่ในสัปดาห์หน้าผมคิดว่าเราก็ควรใช้งานสามคนนี้ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองครับว่าชนานั้นดูเหนื่อยล้าผมคิดว่ามันมีสาเหตุหลักเป็นเพราะเราไม่มีมูซาชิส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองในเรื่องแผนการเล่นว่าโคมาอิชนาและโลเปสควรที่จะยืนกันเป็นสามเหลี่ยมโดยที่มีลูกัสอยู่ทางกราบขวาผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เจ๋งไปเลยแต่ว่าทางกราบซ้ายเนี่ยซุงะจำเป็นที่จะต้องทำอะไรได้มากกว่านี้การตัดเข้าในแล้วก็คืนหลังเนี่ยมันไม่เหมาะกับระดับของผู้เล่นทีมชาติเขาควรที่จะพยายามเข้าไปในกรอบด้วยตัวเองบ้างแล้วก็เรียกเอาจุดโทษซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าชนากับซุงะเนี่ยดูจะมีความผิดพลาดกันหลายต่อหลายครั้งเลยส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่าผมรู้สึกว่าชนาธิปนั้นเคยเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวแต่ว่าในตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้เล่นที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ผมรู้สึกว่าสภาพความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเขามันได้ตกลงมาและเขาก็ดูเหนื่อยล้ากับการทำงานส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเกมนัดนี้ว่าเรามีโอกาสมากมายแต่ว่าได้แค่หนึ่งประตูก่อนหมดเวลาการเล่นแบบไร้กองหน้ามันก็ไม่ได้ถึงกับเลวร้ายหรอกนะแต่ว่ามันดูจะไม่ทำให้เกิดความได้เปรียบจนเราสามารถเก็บสามคะแนนได้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือการเล่นของชนาธิปมันไม่ work เลยนะตั้งแต่เล่นในตำแหน่งนี้ผมคิดว่า sense ของมิชชามันได้ลดต่ำลงมานับตั้งแต่เข้าสู่เดือนสิงหาคมมาที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่ามันดูเหมือนว่าเราจะดูน่าอึดอัดกันมานับตั้งแต่คว้าชัยชนะเหนือมารินอสได้มันดูเหมือนว่าผู้เล่นที่เคยเป็นตัวหลักของเราอย่างชนาฟุกุโมริชินโดะและก็คนอื่นๆต่างอยู่ในสภาพที่แย่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชนาเนี่ยซัปโปโรอาจจำเป็นที่จะต้องรีบหาตัวทายตัวแทนของเขาอย่างเร่งด่วนหรือเปล่า ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวญี่ปุ่นที่เป็นควันหลงหลังเกมเจลีกระหว่างคอนซาโดเลซัปโปโรกับโออิตะทรินิตะที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความผิดพลาดณตรงจุดไหนประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ